ทันทีที่ชาวลาวเดินทางด้วยรถโดยสารผ่านด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 บรรดาคนขับรถสามล้อรับจ้างก็จะเข้าไปสอบถาม เพื่อขอให้บริการเส้นทาง ชาวลาวส่วนใหญ่ที่เข้ามานอกจากจะไปโรงพยาบาลแล้ว ก็จะนิยมไปจับจ่ายที่ห้างค้าปลีกค้าส่งที่จังหวัดหนองคายค่ะ
จากบสขึ้นไปครับ
ส่วนอัตราค่าโดยสารก็ขึ้นอยู่กับจุดหมายปลายทางค่ะ มีการกำหนดราคาไว้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เอาเปรียบผู้โดยสาร
ขึ้นไปคนละ40 บาท
ตัวแทนชมรมสามล้อสะพานมิตรภาพไทยลาวบอกว่า เงินกีบที่อ่อนค่าทำให้ชาวลาวเดินทางเข้ามาในไทยลดลงค่ะ ยิ่งวันธรรมดาเฉลี่ยวันละพันกว่าคน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาใช้บริการสามล้อเครื่องทำให้ในแต่ละวันต้องจัดคิวเพื่อให้สมาชิกชมรมมีรายได้ทุกคนค่ะ
ตอนนี้ครับกระทบมากครับผมเพราะว่าในเมื่อเงินเท่านี่เป็นราคาแต่ว่าเงินเขาบ่เป็นราคาครับผมครับพี่น้องลาวเขาอย่ามาหน่อย เพื่อมาจะจำเป็นเช่นมาหาหมอมาเที่ยวโลตัสหรือไปที่ว่าจำเป็นไปทางบ้านต่างจังหวัดคือกรุงเทพนะครับ ชลบุรีกรุงเทพภาคใต้ภาคกลางครับผมครับตอนเช้าจะมีแรงงานมากครับคือว่าใครมีแรงงานมาเข้าเขาก็บริบรรทุกบริแกมันไปเพื่อมีรถตู้รับส่งครับผมคนละ50 บาทนะครับ
เงินกีบที่อ่อนค่าจนเกิดภาวะเงินเฟ้อส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อทั้งในฝั่งไทยและลาวค่ะ โดยเฉพาะยอดขายห้างค้าปลีกค้าส่งในจังหวัดหนองคายลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าชาวลาวข้ามมาน้อยลง และถ้าจะแลกเงิน 1,000 บาทเพื่อซื้อสินค้า ชาวลาวต้องใช้เงินกีบมากถึง 900,000 กีบ ขณะที่ผู้ให้บริการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็ต้องบริหารความเสี่ยง ด้วยการแลกเปลี่ยนสกุลเงินกีบทุกวันค่ะ
มันมีห้างที่อยู่ที่ลาวเนาะ
ค่ะ
แต่ก็คือว่าคนเฮาเนาะมันอยู่ที่บ้านเฮามันก็ แบบอยากออกมาแน่สินะ
ค่ะ เราเป็นจั่งใดราคาเครื่องระหว่างในไทยกับในลาวเป็นจั่งใดคะแม่ราคาต่างกันบ่
บ่ก็บ่ต่างกันบ่รุดดื่นกันหลาย
อืม
มันก็คือว่าเนาะไปอยู่ข้างนั้นมันก็สินค้าที่นำเข้าเนาะ
ค่ะ
มันก็รุดดื่นกันแน่จังน้อย แต่ก็คนลาวบางคนเขาก็ใส่อยู่ทางนั้น แต่อันนี้ค่ะมีโอกาสได้เข้ามา แล้วก็มาหั่นนะ
ถ้าเปรียบเทียบตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะถ้าอย่างเช่นก่อนโควิดอะค่ะช่วงที่ลูกค้ามาใช้บริการเยอะๆถ้าอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ประมาณ 40-60% เลยนะคะแต่ในช่วงหลังโควิดเนี่ยแล้วก็เรื่องเงินเฟ้อที่เข้ามามีผลเนี่ยก็ลดลงเยอะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20-30% เท่านั้นเองจากที่เคยเข้ามาตรงนี้
ก็คือหายไปเกือบครึ่ง
เกือบครึ่งใช่ค่ะเกือบครึ่ง
แม้ว่าห้างค้าปลีกและร้านสะดวกซื้อจากฝั่งไทยจะเข้าไปเปิดบริการที่นครหลวงเวียงจันทร์และสินค้าเกือบ90%ผลิตในไทย แต่เนื่องจากรัฐบาลลาวเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากเดิม7%เป็น10%ทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคแพงกว่าไทยค่ะ ชาวลาวที่พอมีกำลังซื้อจึงนิยมข้ามมาซื้อสินค้าในฝั่งไทย แต่กำลังซื้อและความถี่ในการเข้ามาซื้อก็ลดลงค่อนข้างมาก มยุรีครบาล Thai PBS รายงาน